สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน SMN Sport ครับพาคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับเป็นงานเปิดตัวสโมสรลำปาง FC ครับทีมจากศึกดิวิชั่น 2 ครับส่วนบรรยากาศการเปิดตัวสโมสรลำปาง FC จะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เห็นใครต่อใครชอบเชียร์กันจ้า
เมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 มกราคม เวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมา ณ สนามกีฬากลางจังหวัดลำปาง ทางสโมสรลำปาง เอฟซี ได้จัดงานเปิดตัวสโมสรอย่างเป็นทางการ โดยมีดร.สุนี สมมี ประธานสโมสรลำปาง เอฟซี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน
ไทย ปิยพงษ์นาทีเฉลิม
บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความอบอุ่นและเรียบง่าย โดยมีกลุ่มแฟนบอลให้ความสนใจมาร่วมงานมากพอสมควร เริ่มต้นด้วยการแสดงจากเยาวชนที่ชนะเลิศการประกวดการเต้นประจำจังหวัด ก่อนจะมีคิวการแนะนำนักเตะบอร์ดบริหารทีม พร้อมด้วยโค้ชแม็กอาทิตย์อ่อนคำและโค้ชมาร์คสรศักดิ์แรดสอน สองหัวหน้าผู้ฝึกสอนหนุ่มไฟแรงและบรรดาขุนพลรถม้ามรกตที่จะลงทำศึกดิวิชั่น 2 ในฤดูกาล 2013 อีกจำนวน 29 คน
สวัสดีครับผมสรศักดิ์และสอนครับ เป็นผู้สอนครับ ต้องบอกตรงว่าใช้เวลาการตัดสินใจ สักระยะหนึ่งในการที่จะ ตัดสินใจย้ายมาคุมทีมลำปาง FC ซึ่งปัจจุบันก็ใช้ ผู้สอน2คนในการทำงานในครั้งนี้ เรื่องการทำงานเนี่ยมีการแบ่งงานแล้วก็มีการพูดคุยกันในเบื้องต้นแล้วว่า ลักษณะงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เคลียร์กันเรียบร้อย ก็เลย ตัดสินใจที่จะ มันร่วมงานกับลำปาง FC ครับ ก็ ในส่วนตัวก็คิดว่าในเบื้องต้นเราคุยกัน ในเรื่องของการทำงานแล้วก็ ทางประธานสโมสร ก็ให้คำตอบชัดเจนว่า เป็นหน้าที่ของผู้สอนในการที่จะทำทีม ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ บอลลีกภูมิภาคของเรากำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดี ก็อยากให้แฟนบอลชาว จังหวัดลำปาง แล้วก็ แฟนคลับที่ตามเชียร์ลำปาง FC มาพยายามมาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆใน การแข่งขันในบ้านแล้วก็นอกบ้าน พวกเราจะสร้างผลงานให้ดีครับ
อย่างไรก็ตามในช่วงเวลา 17 นาฬิกายังมีการอุ่นเครื่องระหว่างทีมลำปาง เอฟซี พบเชียงรายยูไนเต็ด ทีมดังจากศึกไทยพรีเมียร์ลีกอีกด้วย โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าเสมอกันไปแบบสนุก 0-0
ให้เต็มทุกสนามที่บอลแข่งขัน
ครับและนั่นก็คือบรรยากาศทั้งหมดของงานเปิดตัว